ใน 4 หัวข้อเนี่ยครับก็จะเป็นหัวข้อที่สามารถนำท่านเนี่ยมาเจอกับแพทย์สาขาต่างๆ ได้นะครับ ในด้านป้องกันโรคนะครับ คนที่เผชิญนะครับ เหตุอันตรายนะครับ ต่อสุขภาพหรือต่อชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภัยพิบัติอย่างเช่น ไฟไหม้นะครับ น้ำท่วมนะครับ แผ่นดินไหวนะครับ หลายๆ คนอาจจะไม่ได้มีโอกาสเจอในชีวิตประจำวันอย่างเช่น โจรปล้นนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับสามารถกระตุ้นให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า trauma นะครับ และนำไปสู่การเกิดปัญหาสุขภาพจิตที่เรียกกันว่า PTSD ได้ ท่านจะสามารถสังเกตอาการสังเกตอารมณ์ตัวเองนะครับ จัดการความเครียดรวมถึงฝึกบริหาร skill ต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมอีกด้วยนะครับ ข้อที่2นะครับในการคัดกรองสุขภาพกันบ้างนะครับ การเจอโรคต่างๆนะครับ ตั้งแต่ช่วงเริ่มแรกนะครับ เพิ่มโอกาสนะครับในการรักษานะครับ แล้วก็ในการฟื้นฟูสุขภาพให้กลับมาดีได้โดยเร็วนะครับ และ3นะครับในเรื่องของการรักษานะครับ ถ้าท่านใดนะครับมีอาการเศร้าเบื่อหน่ายต่อเนื่องนะครับ สนุกสนานร่าเริงเกินปกติเป็นหลักสัปดาห์นะครับ มีอาการหูแว่วนะครับ หรือว่ารู้สึกไม่สบายใจตลอดเวลาเหมือนมีคนมาติดตาม และอาการอื่นๆอีกมากมาย หลักๆ สรุปง่ายๆเลยว่า ปัญหาในเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกความคิดหรือพฤติกรรมนะครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับคือในเรื่องของการฟื้นฟูนะครับสำหรับบางโรคนะครับหลังป่วยไปแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ศักยภาพต่างๆ ในด้านการใช้ชีวิตเนี่ยครับลดลงนะครับ ก็สามารถมาฟื้นฟูให้เรามีสุขภาพนะครับที่มันฟื้นคืนใกล้เคียงเดิมมากที่สุดได้นะครับ ฝึกทักษะสังคมนะครับ หรือเรียกว่า social skill training นะครับ ในเรื่องของการฝึกกิจวัตรประจำวันนะครับ การดูแลความสะอาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เราสามารถทำได้ตั้งแต่การป้องกันโรคเลยนะครับ และถ้าสนใจนะครับศูนย์ศรีพัฒน์ของเรามีบริการจิตแพทย์ให้บริการทุกวันด้วยนะครับ สามารถทำนัดหมายล่วงหน้าเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ